เฟิร์สหัวกรวยช่างตัดผมสุดเฟี้ยวเยี่ยวราดน่อง แม็กไตรแชมป์เดี่ยวดวลไมค์
มึงเต็มหรือเปล่า
อืมบ้านพี่นี่หายากหาเย็นนะ
เออ ก็เห็นเมื่อกี้ไปทำไมในป่ากล้วย
พี่อะไรปักหมุดพาผมไป
นี่สามวันนะเพิ่งตัดไปเนี่ย
ใช่เหรอ
ยาวเลยเนี่ย
พี่กินยาปะเนี่ยเช้าเนี่ย
กิน แต่ว่าไม่ได้เขย่า
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมถวายด้วยกายและวาจาใจอยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยนะครับผม วันนี้เราจะพาไปตัดทรง POMPADOUR กันนะครับผมกับคนหน้าตาแบบนี้ หน้าตาสุดเท่สุดหล่อนั่นเองนะครับผมหลายคนคงได้เห็นผลงานของเขาในรายการเดี่ยวดวลไมค์จากช่อง Workpoint ที วี นะครับผม พี่แม็กไต่แชมป์จากเดี่ยวดวลไมค์นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นเริ่มแรกเริ่มทีผมก็จะแบ่งซีกผมด้านบนไว้นะครับเพื่อให้ช่างเซตผมของเขาในทุกๆวันได้ง่ายขึ้นเองในการที่เราเริ่มทรงผมก็จะใช้เป็นเบอร์สามเพื่อเปิดทรงขึ้นไปนะครับเพราะผมของเขาค่อนข้างที่จะเป็นหยักศก หลังจากนั้นเราจะใช้เป็นเบอร์สองนะครับผมหรือหกมิลลิเมตรเพื่อเก็บรอบบริเวณหัวนะครับเพราะบางทีเบอร์สามอาจจะเก็บได้เป็นปืดๆอาจจะไม่เนียนพอนั่นเองเราจึงต้องใช้เป็นเบอร์เบอร์สองช่วยนั่นเองนะครับผมแล้วตีนผมเราจะใช้เป็นเบอร์หนึ่งถ่ายขึ้นไปแบบคล้ายๆ man bun เลยนะครับผมเพื่อให้ผมของเขาปัดไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ยกข้างหน้าขึ้นนั่นเอง หลังจากที่ผมใช้เบอร์หนึ่งเสร็จแล้วผมก็จะมาไล่เก็บให้ด้านหลังเป็น taper นะครับผมด้านข้างผมก็จะต้องการให้มันแบบนวลขาวนวลเกินขึ้นไปหรือเรียกกันแบบไทยๆนะครับผมใครที่อยากจะตัดทรงนี้นะครับก็สั่งช่างว่า POMPADOUR ได้เลยนะครับหรือถ้าไม่เข้าใจอะไรแต่อย่างใด search ใน Google แล้วก็เปิดให้ช่างดูนะครับหรือถ้าอยากให้ง่ายกว่านั้นก็เปิดคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ให้ช่างดูนะครับแคปแค่ตอนท้ายนะครับมึงไม่ต้องไปแคประหว่างดูคลิปวิดีโอนี้ไม่ต้องไปเปิดให้เขาดูนะครับเดี๋ยวหาว่าผมขิงใส่อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับเอาแค่ภาพตอนที่เสร็จแล้วให้ช่างเขาดูนะครับเดี๋ยวช่างเขาพิจารณาให้เอง ต่อจากนี้ไปคือขั้นตอนของการที่จะเก็บทรงด้านบนนะครับผมเพื่อให้แบ่งซีกผมได้อย่างชัดเจนนั่นเองไว้สำหรับมัดจุกได้หรือว่าเซ็ตผมได้นั่นเองนะครับผม
ปกติพี่อ่านข่าวอย่างเดียวเหรอ
หืม อ่านแค่ช่วงเช้ากลางวันก็ไปอยู่ศาล
ศาลฎีกาอะไรเงี้ยเหรอเป็นทนายอะ
หืม ศาลเจ้า ดูแลเครื่องเส้น เอาไก่เอาหมูมาให้เมียกินสนใจจักตัวไหมล่ะ
ต่อไปก็อยู่ในขั้นตอนของการที่ตัดผมด้านบนนะครับผมก็จะตัดออกประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองครับผมเพื่อที่จะได้เซตคงได้ง่ายขึ้นเพราะบางทีถ้ายาวเกินไปอาจจะทำให้เซตทรงยากนะครับผมก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจตัดเศษหนึ่งส่วนสามออกให้เขานั่นเอง หลังจากนั้นพึงระวังตรงช่วงนี้ไว้ให้ดีนะครับผมอย่าเปิดเถิกขึ้นไปนะครับชิบหายเลยนะครับผมชิบหายไปหลายรายนะครับเลือกแล้วก็ตัดสินใจดีๆนะครับในการที่จะเล็มแค่ขอบผมพอนะครับไม่ใช่เปิดเถิกขึ้นไปนะเจ๊งหมดเลยนะครับ หลังจากที่ตัดด้านบนไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็มาอยู่ในส่วนของการกันแล้วก็มาเซ็ตผมกันนะครับผมและส่วนสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกดแชร์ให้ด้วยถ้าเพื่อนๆดูอยู่ทางช่องทางไหนก็ตามนะครับและวันนี้ผมเฟิร์สหัวกวยยังไม่ได้ไปไหนครับไปดูคลิปกันต่อ
Worship. Worship. Oh my, oh my, oh my, oh my goddess. Yeah, she the hottest. That's plain and simple. I bring on out your Holy Spirit if I bless the temple. I slow it down, speed it up. Yeah, I switch the tempo. Just make sure when you bust it back, you pop it like a pimple. I know that's nasty. Ooh, you know I like it. Ooh, you so enticing. Ooh, I'm so excited. Yo, look the bestest. Ooh, I wanna bite it. I can see it in your eyes. Don't deny it. I know you like it. I know you need that, and I supply it. Got that exclusive, and you should try it. The aura that I'm feeling, chilling, it does something to me. I'm shooting half shots, I miss it. Just forget you knew me. You know I need that. I can't deny it.
คัน ของของเพจใคร อ๋อ ก็อย่าลืมนะครับ ชอบหรือว่าถูกใจก็สามารถไปกดถูกใจที่เพจ
หัวกรวย
อะไรนะ
หัวกรวย กอไก่รอเรือ
<laughs> เออ นะครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ไว้ถ้าหากใครดูอยู่ใน
อืม
YouTube และฝากผลงานพี่เขาไว้ด้วยนะครับ เอออะไรนะ
เข้ามาส่วนตัวพี่ก็แม็กไตรนุ่มแก้ว อันนี้ Facebook อ่าหรือหรือว่าทุกๆเช้าก็เจอกันที่หน้าจอช่อง
ครับ
ยี่สิบสาม Workpoint อ่า ตีห้าถึงหกโมงเช้า ตลาดข่าว รวมถึงข่าวเที่ยงด้วยจะมีช่วงแม็กแจกกระทง
โอเคครับผมไว้ไปติดตามผลงานพวกเราได้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ